สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More อ่ะก่อนจะมาดูgadget ในวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากจะตาบอดเพราะมันมีแสงสะท้อนเยอะแยะนะครับ เราก็แนะนำ Ophtus ซี ไม่ใช่นะครับผม quote ตะกี้ก็มาจาก channel นักลัดไลฟ์นะครับผมชอบดูมากๆเลยใครที่สายเกมก็ลองไปดูstream เกมก็ได้นะ ตลกดี <laughs> ชอบมากๆ ก็gadget ของเราในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ของ Ophtus นะ ก็จะเป็นของร้าน Easy Case Shop นะครับผมนี่ชื่อรุ่น eyewear Smart ก็จะเป็นโมเดล exza นะครับผมตัวนี้ที่เราใส่อยู่นะครับผมมันจะมีให้เลือก สอง แบบก็คือแบบกันแดดหรือว่ากันแสงสีฟ้านะครับผมเวลาเราตัดต่อเวลาเราทำงานหน้าคอมหรือเล่นมือถืออะไรอย่างนี้เนาะและที่เราเอามารีวิวเนี่ยมันก็คงไม่ใช่แค่นี้นะครับผมมันก็จะเป็นแว่นที่มีลำโพงบลูทูธแล้วก็ True Wireless ไปในตัวด้วยนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันหน่อยดีกว่านี่ใส่โชว์ไปเลย gadget เราอยู่ในหัวอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นคู่มือก่อนเลยนะครับผมภาษาจีนเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยมันใช้งานง่ายมากๆแทบไม่ต้องอ่านคู่มือเลยเราก็จะมีเคสเอาไว้ใส่แว่นด้วยนะครับกันเป็นรอย แล้วก็ใบ warranty นะครับผมนี่ด้านซ้ายก็จะเขียนว่าเคเบิลนะครับผมอันนี้เราออกมาใช้แล้วจะเป็นที่ใส่สายชาร์จอันนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบบ magnetic นะครับผมเดี๋ยวเราใช้ให้ดูแล้วก็ด้านขวามือจะเป็น instruction หรือว่าคู่มือของเขานั่นเอง แล้วก็เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ มีรูปให้ดูด้วยใช้งานง่ายมากๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ
Okay.
แต่เดี๋ยวเราไปอธิบายแล้วก็สอนการใช้งานกันเลยดีกว่า เออแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นที่ทำความสะอาดเลนส์แว่นนะครับ ใครที่ใช้ขอบเสื้อหรือว่าใช้ชายเสื้อเนี่ยอาจจะไม่สะอาดนะ เก็บให้หมดนะครับผมไป่ะใช้งานจริงให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่เป็นไงกันแสงสะท้อนดีไหม <laughs> ไอตัวนี้กันแสงสีฟ้านะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้กันแดดอะเลนส์อาจจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับนี่แล้วก็จะเห็นว่าสะท้อนข้างบนใช่ไหมมันจะเป็นไฟที่ผมเปิดนั่นเอง ตัวรูปทรงของแว่นเนี่ยคือใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะ คือแยกไม่ออกเลยว่ามันเป็นแว่นแบบบลูทูธหรือว่าแว่นแบบมีลำโพงมาให้ในตัว อันนี้คือผมก็ใส่ไปข้างนอกไม่มีปัญหาเลยนะ ใส่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวใส่ไปร้านหรือว่าใส่ไปเดินห้างอะไรเงี้ยแล้วก็ฟังตัวนี้ไปด้วยนะครับผมค่อนข้างสบายเลย ไม่ว่าจะดู YouTube ฟังเพลงหรือว่าฟัง Clubhouse ใช่ไหมโอเคมาดูตัวแว่นแล้วก็วิธีการใช้งานกันหน่อยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราเอาตัวเนี้ยไปชาร์จกับตัว magnetic นะครับผมมาขอลองให้ดูหน่อย แล้วก็ตัวนี้นะครับผมที่ magnetic ใช่ไหมมันก็ใช้งานง่ายมากๆเนี่ยแค่จุ๊บไป สอง ทีแค่นี้เอง แล้วก็เสียบ ยู เอส บี Type A นะครับเหมือนกับเราชาร์จมือถือเลยแบบนี้นะครับอ่ะใช้ได้แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้แกะออกเนี่ยกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะมันเป็น
Okay.
touch screen นะให้เราเนี่ย touch ไปได้เลยแล้วเรามาแกะออกแล้วเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมก็คือให้เรา touch ไว้ประมาณ ห้า วินะครับผมเพื่อเป็นการ power on ของมันนั่นเองปึ๊บสอง สาม สี่ ห้าอ่า power on แล้วเรามาดูบลูทูธกันหน่อยดีกว่า pairing แล้วนะครับผมแล้วก็มาในบลูทูธนะครับผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานี่ก็เจอแล้วนะครับ eyewear นี่แล้วก็กด connect ได้เลยนะครับกำลังจับคู่แล้วก็อนุญาตจับคู่ไป Connected เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า เอ พี ที เอ็กซ์ ด้วย ก็ไม่ใช่บลูทูธธรรมดานะครับผมตัวนี้จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ก็ลด latency แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเสถียรมากๆเลย ปกติถ้าเกิดบลูทูธ สี่ เนี่ยมันจะ delay ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย millisecond ใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับผมประมาณ สี่สิบ millisecond นั่นเอง ก็ด้วยชิปของตัว เอ พี ที เอ็กซ์ อันนี้นะครับผมโอ้โหผมรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะสะท้อนจากไอตัวไฟของผมนี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะต้องเอามาข้างหน้าอย่างนี้ จะได้ไม่เห็นไฟนะ โอเค แล้วก็การใช้งานนะครับผม แตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บเป็นการ pause and play หรือว่าจะแตะรับสายก็ได้ หรือว่าวางสายหลังจากที่เราแตะมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางสายไปเลยไม่รับเนี่ย ก็ให้เราแตะค้างเอาไว้ สาม วินาทีนะครับผม และถ้าเกิดว่าเราแตะค้างเอาไว้ สาม วินาทีเห็นไหมมันก็จะเป็นการเรียก Google Assistant ให้เราอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการมีสายเข้ามาอยู่นะ นี่โอ้ฟังผมไม่หยุดเลย ที่มันฟังผมรู้เรื่องเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าจากตัวมือถือนะ เพราะว่าจากตัวขาแว่นเนี่ยมันมีตัวไมโครโฟนด้วยนะครับ โอ้โห นี่ พูดไม่หยุดมันก็จดไม่หยุดเลยนะครับ นี่จนมันไม่ยอมแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวแว่นกันหน่อยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูคู่มือนะครับผมก็จะเห็นว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยอยู่ข้างๆขาแว่นตรง แอล อี ดี เลย แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบบแม่เหล็กตรงนี้เนาะแล้วก็ข้างหลังนะครับผมก็จะเห็นว่ามีตัวลำโพงบลูทูธสองข้างคือแบบว่าอยู่ตรงหูพอดีเลยนะอันเนี้ยแล้วมันก็ให้เสียงที่ดีอ่ะโอเคครับผมพูดถึงลำโพงบลูทูธกันหน่อยก็อันเนี้ยเอาไว้ฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่มีปัญหาเลยนะแล้วก็เรื่องเล่นเกมนะครับผม
Okay.
delay น้อยมากๆก็ด้วยเป็นการเชื่อมต่อแบบ เอ พี ที เอ็กซ์ แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ใช่ไหมแต่ว่าใครจะไปฟังเพลงแบบจริงจังแบบเพลงจ๋าๆเลยคือแบบฟังเสียงเบสแน่นๆกระหึ่มกระหึ่มอาจจะไม่ใช่ทางเท่าไหร่นะครับผมแค่ลำโพงแบบ half ear มันก็ไม่กระหึ่มแล้วใช่ไหมอันนี้ยิ่งออกมาข้างนอกหูเลยนะครับผมก็คือแบบว่ามันเอาไว้ฟังอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดเพลงแล้วก็ฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับพูดอาจจะไม่เห็นภาพนะฟังเพลงนี่ก็อาจไม่เห็นภาพจะต้องได้ยินใช่ไหม
Okay.
<laughs> โอเคเปิดไมค์เรียบร้อยนะครับผมมาเปิดเพลงกันหน่อยแล้วก็ YouTube Music นะครับผมนี่โอเคเรามาฟังแนวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผม
ใจจะห่างกัน เธอรู้ดีว่าต้องเจอคนใจร้าย เธอเป็น good girl แต่เขาไม่ใช่ good guy
มาร์ชเมลโล่กันบ้างครับผมไปโอเค ก็ถือว่าเสียงดังเราก็ได้ยินชัดใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยเราอยู่ในสภาพที่แบบไม่ได้อยู่ข้างนอกอะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปในที่ที่แบบว่ามันมี บี ที เอส มันมีรถไฟแล้วมันมีเสียงเครื่องบินมีเสียงรถยนต์อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับผม ก็คืออันนี้เป็นหนึ่งจุดสังเกตที่ผมจะมาบอกกับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันค่อนข้างเสียงดังนะ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ทางเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปห้างนั่งกินข้าวอยู่ในรถฟังเพลงอะไรปกติไม่มีสภาวะแวดล้อมแบบที่มันเสียงดังมากๆเหมือนกับอยู่ในใช้งานก่อสร้างอะไรเงี้ยคือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเปิดสุดก็ให้เสียงที่ดีแล้วก็ฟังได้ชัดเจนนะครับผมอันนี้เราก็ชอบ มากๆเลยนะครับผมมันแบบถ้าเกิดว่าใส่หูฟังอ่ะมันอาจจะปวดหูนะครับใส่ไปนานๆแต่ว่าตัวนี้ก็ใส่สบายนะครับผมมันไม่ปวดหูอยู่แล้วใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใส่แว่นในชีวิตเท่าไหร่นะเอาผมก็อาจนิดนึงนะแต่ใส่ไปสักพักมันก็ชินนะครับผมแล้วเออก็ชอบมากๆเลยใส่ไปก็ไม่รู้สึกต่างจากแว่นธรรมดาหรือว่าแว่นแฟชั่นเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็เอ้ยชุบมาดูสเปคกันบ้างดีกว่านะครับผมนี่อาจจะไม่ค่อยชินกับลุคผมใส่แว่นเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือตัวนี้มันจะแยกข้างกันนะครับผมก็เป็น TWS ใช่ไหม True Wireless Stereo ก็แบบให้เสียงที่มันครอบคลุมรอบข้างเนาะก็จะเป็นแบต สี่สิบห้า มิลลิแอมต่อข้างนะครับผมแล้วก็อยู่ได้นานเนี่ยถึง สาม ชั่วโมงเลยเหมือนกับว่าเราจะต้องมาหลบคอย reflection มันใช่ไหมโอเคเมื่อเกิดว่าเราจะชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า นาทีนะครับผมก็คือใช้ได้นาน สาม ชั่วโมงเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ กันละอองน้ำกันเหงื่อกันอะไรสัดๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับผมปกติแล้วแว่นตาที่มันมีแบบบลูทูธ
Okay.
speaker ฟังด้วยแล้วก็มีไมค์อะไรอย่างเงี้ยราคาจะอยู่ที่ราวๆ สามสี่ พัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่มันมียี่ห้อหน่อยก็ แปดเก้าพัน เลยใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมก็ราคาเนี่ยโหดมากๆ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองก็แล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เป็นราคาแบบที่ณเวลานั้นนะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย